เหตุรักเหรอ ปัญหาของหนูคือเรื่องอะไรคะ
ปากเป็นติ่งค่ะ
ไปโดนอะไรมาคะ
อุบัติเหตุค่ะ
อุบัติเหตุตอนไหน
14ค่ะ
14 55ล่ะ เดินมาเป็นสาวลำวง
ก็
อันนี้คือเนื้อที่หมอตัดออกให้นะเห็นไหมหมอก็จะพยายามเกลี่ยให้สองข้างเนี่ยมันดูแบบมีความใกล้เคียงกันแต่หนูจะเห็นว่าพอมันมีเนื้อที่มันนูนนูนแล้วอูมขึ้นมาตรงนี้เราตัดขึ้นไปตรงนี้ไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นน่าจะยังเหลือเนื้อที่มันนูนข้างขวาซึ่งมากกว่าข้างซ้ายอยู่ดีรูปที่หมอออกแบบทรงปากเนี่ยมันจะดูชัดกว่าปกตินะของจริงไม่ชัดเท่านี้แน่นอนเพราะว่าปากหนูยุ่ยด้วยแล้วก็ตัดเข้าในด้วยจะเหลือเป็นกระจับเบาๆโอเคไหมเอ่ย
ค่ะ
เคลียร์นะคะ พร้อมไม่พร้อมพร้อมสวยยังไปลุยค่ะ
พร้อมค่ะ
อายุ15ได้มาเป็นสาวรำวง มาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม ไฟสลัวมัวเหมือนคืนเดือนแรมอาราอาแรมอยู่บนฟลอร์เต้นรำเราเกิดมาเป็นคนต้อย